วันนี้วันที่ 22 มันแจกตั๋วฟรีมา มันแจกตั๋วฟรีมา ขอได้ตัวดีๆนะ มึงดีไหมเนี่ย สัตว์มีเต็มบ้านเต็มเมือง เออ ใครคิดว่าตัวไหนดีเม้นบอกได้ ถ้ามีคนเห็นนะ แม่งเหมือนกูไลฟ์อัดคลิปบ่นอยู่คนเดียว แม่งเหี้ย โอ้ย แมวก็เยอะใช่ไหม เฮ้ย แล้วก็มีถึง 4 แถวแล้วเนี่ย เอาจริงๆ แมวทั้งหมดที่เรามี ดูดิวันนี้มีอะไร เฮ้ย วันนี้วันเหมียวเหมียว วันเหมียวเหมียว วันอะไรวะเนี่ย อาหารแมว เออ เมื่อกี้มันเพิ่งบอกมานะ ว่าแบบเหลืออีก 2 วันแล้วถึงจะได้ไอ้รีเจน ใช่ รีเจน ไอ้บัตรรีเจนอะ เฮ้ย ไอ้นี่ก็เสร็จพอดี เดี๋ยวขอเล่นด่านพวกนี้ก่อน แล้วก็กูไปเข้าห้องน้ำด้วยปวดเยี่ยว อันนี้คือวันเหมียวเหมียว ไม่เคยเล่นเลยด่านนี้ เพราะว่าวันที่ 22 เราเล่นตอนไหนวะ เดือนที่แล้วมั้ง มันยังไม่ครบเดือนเลย แต่ก็แม่งก็เล่นมาทั้งสัปดาห์ อีซี่ เหมียวเหมียวเดย์ มินิเลย แม่งเล็กกว่า 10 ปี จบ ได้มากี่ 22 52 จริงๆสุ่มได้แล้วนะเนี่ย แต่ไม่รู้ มัน น่าจะเก็บไม่ทัน อนาคตมันมีตู้เข้ามาใหม่ด้วย ก็ไม่รู้มันจะ เอ๊ะ 30,000 อนาคตมีตู้เข้ามาใหม่ด้วย ไปดูลีกมา ไม่เรียกอะไรไม่รู้ออกเสียงไม่ถูก วันนี้มีอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อกี้หลุดไปตอนไหนวะ ไม่รู้เลย ถ้างั้นเคลียร์นี่เสร็จก่อนเลยกัน กลับมาแล้วกว่าจะเล่นเสร็จ เหมือนไปดูมาคือนี่เพิ่งเห็น นี่เพิ่งเห็น นี่คือเลเวลปริศนา มันจะส่งผลต่อ พวก ไอ้แผนที่ที่จะได้รับมา นั่นแหละ แล้วไอ้เลเวลนี้มันได้มาจากไอ้ นึกก่อน อ๋อเออใช่เลเวลนี้มันได้มาจาก ไอ้พวก แบบเก็บไอ้พวกแมวตำนานได้ แป๊บนะอ๋อนี่นึกออกแล้ว อย่างเช่นอันนี้ ไปเล่นมา18ด่านที่18จะได้อูรูรุนมา แต่ไม่รับประกันนะ นี่คือเลเวลแรกละ เลเวล2อะเหมือนมันอยู่ด่านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แชปไอ เหมือนจะอยู่อันที่22มั้ง ก็น่าจะปลดล็อกไอ้พวกแผนที่นั่น แผนที่ศิลาเบเฮมอสอะ น่าจะปลดล็อกสีเบเฮมอสสีฟ้ากับเขียว แต่ด่านนี้แหละที่มันติด ตอนนี้มาถึงด่านที่3 6 9 2 18 20อันนี้ ติดด่านพวกนี้อยู่ แล้วไอ้ที่ ไม่ลงคลิปไปแล้วมั้ง หรือยังวะลืม พูดวนไปวนมาอยู่นี่แหละเหี้ย สติไม่ค่อยครบเลย อันนี้แมวนี่ที่ไปได้มา อันนี้มันมีโอกาสแค่กี่เปอร์เซ็นต์วะ 5% ถือว่าสูงอยู่ มั้งก็จำไม่ได้ มันตีรัวตีพื้นที่แต่ damage มันน้อย แค่500-600เองแต่มันตีรัว ก็รู้อยู่ว่าแบบ <coughs> โอกาสติดคีแม่งน้อยชิบหาย 5% ก็เลยกะจะมาลองเล่นดู คือกะจะเอาแมวตัวที่แบบ ติดคีรัวๆแรงๆไป ไอ้นี่โอกาส 7% จริงๆมันไม่มี Uber ที่มันเป็นแบบ Uber ที่มันแบบตีติดคีเลยมีแค่ไม่กี่ตัว หมายถึงตอนนี้มีแค่ไม่กี่ตัวที่ กูงงหมดแล้วเฮียจะพูดที่อะไร ยังวนไปวนมาจนงง พูดเองงงเอง ถือเป็นฤกษ์งามยามดีวะ สุ่มสักหน่อย สุ่มสักหน่อย คุย สัตว์ เอาไปอยู่ในคอลเลกชันไป แป๊บนะ นี่ จำนวนที่มีอยู่ 25/64 เฮ้ย สุ่มกี่รอบแล้ววะเนี่ย เออ ใช่ ลืมว่าจะทำอะไร อันนี้แหละ ตอนแรกๆมันติดพวกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ผ่านได้ปุ๊บมันก็จะเกิดอะไรสักอย่าง ไอตัวนี้ดีหน่อย มีโอกาส 50% ที่จะติดขีด ลืมเลย เออ ออกทัน เออ อย่างน้อยไซโคนมันก็ดีอะ ลืมหยิบเฉยเลย เดี๋ยวมานะแป๊บนึง มาแล้ว ตัวนี้มันตี area แล้วก็ไอ้นั่นด้วย ตีเร็ว โอกาส 5% ก็สูงอยู่ เพราะว่ามันตีเร็วเลย แต่เลือดมันน้อยดิ ตอนนี้เลเวล 12 อยู่ damage มันแค่100 200อะ ไม่ถึงพันด้วยมั้ง ไอ้ที่ไปคำนวณดูนะ มันตี5 ครั้งต่อ 1 วิ ก็คือ DPS มันสูงอยู่ ตอนนี้สแปมอะไรได้ สแปมไปก่อน นี่ เออ ตีติดคีย์ละ ตอนหลังๆมันจะไม่ค่อยปล่อยลูกกระจอกมา ทำให้แบบไม่ค่อยมีเงินใช้ ไป นี่ แล้วมันก็จะปล่อยออกมา เฮ้ย ตัวเต็มพอดี เฮ้ย นี่ สแปมตัวติดคีไปเออ เฮ้ย ซูมไม่ได้มากกว่านี้ละ ตายสายตาสั้นอยู่ เออ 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 ติดคีดีวะ แบง โอ้ย เฮ้ย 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 มันตายไปแล้ว โคตรโชคดีเลยไอ้เหี้ย ดี ทีนี้ก็ฆ่าซูเปอร์มิทิวฮิปโปเนี่ย ชื่อยาวชิบหาย ไอฮิปโปเหล็ก เอาสต็อปไปแดก เฮ้ย ไอตัวยานอวกาศมันสแปม สแปม มันสแต็ก ฮัลโหล ฮัลโหล เออ เมื่อกี้หลุดมา เออ กว่าจะได้ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย เฮ้ย เหลือฮิปโป มิทิวฮิปโปตัวหนึ่ง จัดการมัน รู้ไหมก่อนหน้านี้ คือเอาแค่ทอร์นาโดแคทมาตัวเดียว เละ ไม่รอด เอ๊ะ ได้ภารกิจเลยเนี่ย ขอไปดูแป๊บ อ๋อ ภารกิจหลายเดือน ปรับ อ๋อ ได้มาละ แล้วก็ภารกิจใหม่ โห ไม่ มันมีแต่ปรับไม่ระบุ ปรับไม่ระบุ มันต้องทำยังไงให้มันเร็วๆวะ นึกไม่ออก ช่างมัน ด่านต่อไป โกดีเอโก ช่างมัน อ่านแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะนึกอะไรไม่ออกอะ เดี๋ยวไปเล่นหลังไมค์เอา มีหรือเปล่าไม่รู้ บาย แล้วเจอกันใหม่นะ เออ